ความสำเร็จเรื่องสมุนไพรที่มีฤทธิ์ต้านเชื้อโควิด ก็ปรากฏว่าสารที่มีฤทธิ์ในการต้านโควิดสูงมากเนี่ยก็คือกระชายขาว
การวิจัยประสิทธิภาพกระชายขาวต้านโควิด-19 เกิดจากความร่วมมือของทีมวิจัย
สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราฟังแล้วนะคะ เราก็จะมาทำน้ำกระชาย น้ำผึ้งมะนาวกันนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆเองนะคะ นำกระชายมาล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ กระชายที่จะใช้ ลดใช้อยู่ที่ประมาณ 3-4 ขีดนะคะ ต่อน้ำ 1,000 มิลลิลิตรนะคะ หรือใครไม่ชอบเข้มนะคะ ก็ใส่น้ำปริมาณ เยอะๆก็ได้นะคะ ใส่ประมาณ 2,000 มิลลิลิตรก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่โถปั่นได้เลยนะคะ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ มาปั่นเสร็จแล้วก็นำมากรองอีกครั้งหนึ่งนะคะ กรองใส่ตะแกรงหรือผ้าขาวบางก็ได้นะคะ ตามที่ สะดวกเลยค่ะ ส่วนตะกอนที่เหลือเราสามารถนำไปต้มแล้วก็กรองเอาน้ำอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ตามด้วยน้ำผึ้ง 3 ออนนะคะ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ เผื่อใครจะชอบหวาน สำหรับ น้ำมะนาวนะคะ ถ้าใครมีมะนาวสดๆ ก็เอามะนาวสดๆ ก็ได้นะคะ แต่รสจะใช้ น้ำมะนาวของติ่งฟงนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่เกลือประมาณปลายช้อนนะคะ น้ำมะนาวติ่งฟงอยู่ที่ประมาณ 2 ออนนะคะ หรือใครชอบเปรี้ยวก็สามารถเพิ่มได้ตามใจชอบเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นมะนาวสดก็จะดีมากเลยนะคะ เราสามารถ บรรจุใส่ขวดแช่ไว้ในตู้เย็นก็ได้นะคะ เก็บไว้ดื่มตอนตื่นเช้าขึ้นมาวันละแก้วนะคะ ค่ะ น้ำกระชาย น้ำผึ้งมะนาวของเราก็เสร็จ แล้วนะคะ ต่อไปเราจะเทใส่แก้วค่ะ ใส่น้ำแข็งเย็นๆชื่นใจเลยนะคะ เราจะเติมน้ำผึ้งใส่นิดนึงนะคะ เพิ่มความหวานอีกนิดนึงค่ะ หรือว่าใครชอบรสชาติไหนก็สามารถเติมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบคลิปด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้รถทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้รถด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ